ช่วง Stock Focus สนับสนุนโดย GMBIZ ครบทุกแง่มุมความต้องการในโลกธุรกิจ แจกฟรีทุกวันที่ 1 และ 16 ของเดือน ในทุกที่ที่มีธุรกิจ ตู้เย็น Fisher & Paykel ระบบ Active Smart เทคโนโลยีอัจฉริยะที่ปรับความเย็นและอุณหภูมิให้คงที่และสม่ำเสมอตลอดเวลา
ค่ะช่วงนี้เข้าสู่ช่วง Stock Focus กับอาจารย์ศิปกรณ์ขาวสะอาดนะคะสวัสดีค่ะพี่หนุ่ยค่ะ
ครับ สวัสดีครับน้องจอยครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับครับ เป็นไงบ้าง
<laughs> ยังยิ้มหวานกันอยู่เลย
เรื่องราว
<laughs> เรื่องราว
เรื่องราวตลาดหุ้นเนี่ยมันยังไงก็ต้องติดตามน้องจอย
ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้กระแสหรือปัจจัยที่มันเข้ามากระทบเนี่ยมันมีด้วยกันหลายเรื่องหลายราวเหลือเกินไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของค่าเงินนะฮะในเรื่องของเม็ดเงินของต่างชาติ
อืม ค่ะ
นะครับที่มีทั้งย้ายเข้าย้ายออกนะมีเข้าไปเลือกการลงทุนในตลาดทุนตลาดเงินโอ้เยอะแยะมากมายนะ
แต่บางคนบอกถ้าหุ้นไม่มีขึ้นไม่มีลงมันก็ไม่ได้กำไรเยอะสิ
จริงๆภาพของตลาดหุ้นนะที่มีขึ้นมีลงเนี่ยนักทุนโดยทั่วไปเนี่ยเขาชอบ
ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ
นะเมื่อไหร่หุ้นมีการขยับแกว่งตัวมีปริมาณการซื้อขายที่หนาแน่นทั้งโบรกเกอร์ก็ชอบนักลงทุนเองก็ชอบ
ค่ะ
จะลงจะขึ้นไม่ว่ากันนะแต่อย่าให้เงียบแต่ในแง่ของบทวิเคราะห์บทวิจัยของบรรดาโบรกเกอร์ทั้งหลายเนี่ยเขาก็ยังคงแนะนำทางด้านซื้ออยู่เหมือนกันนะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นหุ้นที่มี Market Cap ใหญ่เพราะว่าเขายังคงมองฐานเงิน ที่มีค่อนข้างมากในขณะนี้อยู่นะและ PE ของตลาดทุนบ้านเราเนี่ยจริงๆเขาก็มองดูว่ายังไม่สูงเกินไปนัก
ค่ะยังน่าสนใจอยู่
นะโดยจะ ยังน่าสนใจอยู่
อันนี้เหมือนที่พี่หนุ่ยพูดเมื่อวานเลยให้นักลงทุนมาฟัง
<laughs> ใช่นักลงทุนเมื่อวานนี้ก็มากันพอสมควรนะ
โอ้เมื่อวานคึกคักมากอาหารดีคนพูดเพราะ <laughs> ค่ะ
โรงแรมก็ต้อนรับดีด้วยนะฮะมันก็ทำให้บรรยากาศของงานที่จับเข่าเสวนาคุยกันเนี่ยมันได้อรรถรสค่อนข้างดีนะแต่สิ่งหนึ่งที่บอกกันไปในงานให้หลายๆคนรับรู้ก็คือในเรื่องของกลยุทธ์ในการลงทุนนะให้ลดความเสี่ยงนะวิธีการลดความเสี่ยงก็อย่างที่เรียนย้ำเตือนกันตลอดเวลานะฮะก็คือการเข้าไปลงทุนในตลาดทุนเนี่ยทุกย่างก้าวเนี่ยเราต้องรู้ให้ลึกรู้ให้จริงก่อน
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
นะเพราะว่ารู้ไม่ลึกรู้ไม่จริงนะโอกาสที่เข้าไปเนี่ยนะฮะมันก็จะเข้าไปสู่กับดักมากกว่าจะเข้าไปสู่โอกาสที่จะทำกำไรจากตลาดทุนได้
อืม ทีนี้ปัญหาคือไอ้เรื่องรู้ให้ลึกรู้ให้จริงเนี่ยบางทีพูดออกสู่ Public ไม่ได้ใช่ไหม
นะมันพูดไม่ได้นะพอพูดไปนะก็กลายเป็นนะเราไปสร้างกระแสอะไรอีกเนี่ยมันไม่ใช่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องอยู่กับคนลงทุน
<laughs> อ่า ค่ะ ค่ะ
นะบุคคลคนนั้นเองนะที่จะต้องไปค้นหาข้อมูลในแง่ของตลาดทุนหนึ่งต้องมองกันที่
ค่ะ
PE มองกันที่ กำไรมองกันที่ยิวผลตอบแทนนะ
ค่ะ ค่ะ
มองกันที่หนี้สินต่อทุน
ค่ะ
มองกันที่สตอรี่ของบริษัทนั้นๆนะ
ค่ะ
ดูอย่างหุ้นที่มีการเคลื่อนไหวอดีตที่ผ่านมาเนี่ยนะในช่วงสัปดาห์2สัปดาห์นี้ จะเห็นมีการแกว่งตัวเนี่ยตามกระแสนะปัจจัยที่เข้ามากระทบในแง่มุมของข่าวเห็นไหมฮะเช่นข่าว
ค่ะ
3G โอ้โหนะทำให้ตลาดทุนบ้านเรานั้นก็ค่อนข้างจะปั่นป่วนพอสมควรอย่างไรก็ตามแต่เรื่องของตลาดทุนในเวลานี้ยังน่าสนใจที่ต้องเฝ้ามองแล้วก็เฝ้าติดตาม
<laughs> จอย ค่ะ ค่ะ
นะเพราะว่ายังทำเงินได้
โอกาสทำกำไรมันสูงเหลือเกิน
อืมอืม
ใช้ชีวิตฮารุฮารากันได้ง่ายๆเลยนะคะ
ใช่
ค่ะเพียงแต่ว่าต้องมีข้อมูลแล้วก็ต้องลงทุนด้วยความระมัดระวัง
อืม
แล้วก็
เพราะตอนนี้เรา
ให้เหมาะกับช่วงอายุด้วยนะคะ
ใช่เพราะตอนนี้เราเล่นกับกองทุนใหญ่ๆ
ค่ะ
เราเล่นกับทางด้านต่างชาติ ซึ่งมีอิทธิพลต่อตลาดทุนค่อนข้างมากนะถ้าใครที่เล่นหุ้นไม่เป็นก็ต้องโน่นกองทุนรวม
ค่ะ ค่ะ อื
<laughs> นะ
ม
กองทุนรวมเขาเป็น คนที่มีความรู้ความสามารถมีทฤษฎีหลักการหลักคิดนะเขาก็บริหารเงินให้กับเรา
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะจะพาไปพบกับช่วง MFC Money Guru แต่ว่าจะเป็นการไป outdoor นะคะพี่หนุ่ย
อืมครับอืม
เพราะว่า MFC เนี่ยเขาจัดงานสำหรับบรรดาลูกค้าและก็นักลงทุนหรือว่าคนที่สนใจอยากจะลงทุนผ่านกองทุนรวมที่
อืม ครับ อืม อืม
โรงแรม Imperial Queen's Park
ครับนะ
เมื่อช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วก็คนไปร่วมงานกันเยอะแยะเลย
งานใหญ่งานใหญ่
งานเขาชื่อว่า Living Wealth Living Well คือสอนวิธีที่ว่าทำยังไงถึงจะมีชีวิตที่มีความสุขโดยที่มีเงินใช้ให้เกิดความสุขเพราะบางทีอยากจะไปสปาไปกินข้าวไป
อืม มีความสุข <laughs> อ่า อ่า อ่า
ร้านอาหารไปเที่ยวต่างประเทศอยากไปช้อปปิ้ง
เสียดายตังค์ก็ ไม่มีความสุขใช่ไหมเออ
เสียดายตังค์ไม่มีความสุขหรือไม่มีเงิน
<laughs> เออก็ไม่มีความสุขเลย
ก็ไม่มีความสุขอีกทีนี้จะหาวิธียังไงให้คุณมีเงินใช้จ่ายกับชีวิตของคุณได้สบายๆก็ไปหาคำตอบกันค่ะพบกับช่วง
อ่า ครับ อืม
MFC Money Guru ค่ะ
ครับ